วงการบันเทิงร้อนฉ่าไม่หยุดจริงๆค่ะ มีเรื่องให้ต้องติดตามแทบไม่หยุดหย่อนของคนดังในวงการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลิกลาแอบมีบ้านเล็กน้อยนะคะต่างๆนานาทำเอาต่อมเผือกเนี่ยไม่ได้พักกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเพจจับโป๊ดาราค่ะเคยออกมาทิ้งบอมนะคะว่าป้าข้างบ้านเนี่ยแอบบอกคู่รักดาราผัวเอียงซ้ายไม่ใช่ปกแต่เป็นคนที่ชอบบินต่างประเทศบ่อยๆ อุ๊ยพร้อมติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออน และยังบอกอีกว่าแล้วคือเพิ่งรู้ว่ารับส่งแถวๆร้อยเจ็ดอุ๊ย จากเรื่องนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตค่ะพากันสงสัยและสืบหาว่าใครคือคู่รักดาราผัวเอียงซ้ายก่อนที่จะมาลงที่คู่ของนางเอกซุปตาของเมืองไทยนะคะชมพู่อารยาและสามีไฮโซน็อตวิสรุตจากแฮชแท็กหนาวแสงนีออนเนื่องจากฝ่ายชายทำธุรกิจหลอดไฟนั่นเองค่ะ แต่ทว่านะคะจากประเด็นนี้ยังไม่ทันเคลียร์ล่าสุดก็มีเรื่องใหม่ให้ต้องกุมขมับตามสืบกันต่อค่ะเมื่อล่าสุดนะคะเพจจับโป๊ดาราออกมาแชร์เรื่องขาเตียงของนางร้ายรายหนึ่งค่ะว่าอาจไม่แข็งแรงเหมือนเดิมหลังมีแหล่งข่าวเมาว่าเธอเนี่ยได้เก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามีแล้วค่ะโดยระบุว่าแกตัวลูกโทรมาบอกตัวแม่ว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามีแล้วนะอ้าวตกใจแฮชแท็กวันนี้พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอพร้อมบอกเพิ่มเติมใต้เมนว่าแกแล้วฉันกินข้าวเที่ยงไม่ลงเลยมัวแต่ดีใจยืนตบมือแฮชแท็กแล้วแกจะแรงเพื่อที่ตบมือดีใจคือดีใจกับชีด้วยที่เดินออกจากขุมนรกนั้นมาได้ค่ะเลิศ และอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าบางทีนางร้ายก็เป็นนางเอกได้นะคะอุ๊ย
วงการบันเทิงได้พักบ้างปะเนี่ย ล่าสุด โอ้โห บันเทิงหน้าตุ๊ดมาอีกแล้วค่ะ แก ตัวลูกโทรบอกตัวแม่ว่า นางร้ายหน้าเหวี่ยง หิ้วกระเป๋าออกจากบ้านสามีแล้วค่ะ งานเข้าไปเลยค่ะ กระเทยเนี่ย ต้นเหตุจริงๆนะ บันเทิงหน้าตุ๊ดก็หนึ่ง จับโป๊ดันลักก็หนึ่ง คือคนถามแจ๊กกะลีนมาเยอะมากนะคะ เอาจริงๆ ไม่รู้เลย หน้าเหวี่ยงเนี่ย เป็นนางร้ายหน้าเหวี่ยงตอนนี้หรือสิบปีที่แล้วหรือเปล่า เอาเป็นว่าขอโทรเช็คก่อนนะคะ ขอโทรเช็คคนเขียนเลย ว่าแบบสรุปหมายถึงใคร แต่อ่ะคุณผู้ชมลองคิดดู นางร้ายหน้าเหวี่ยงในเอ่อเมืองไทยมีกี่คน ออกจากบ้านสามีกี่คน หลายคนก็โยงไปคนที่แบบว่าเพิ่งบินไปเมืองนอกหรือเปล่า ไม่ใช่นะ คนนั้นน่าจะไม่ใช่นะ เฮ้อ ใครเนี่ย นางร้ายหน้าเหวี่ยง โอ้ ออกจากบ้านสามีใคร เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
ขณะที่ชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะอาทิเช่นฉันพูดคิดออกแต่มอม้าหรือก็บอกว่าปอปาบางคนก็บอกว่าตอนแรกอ่านดาราหน้าเหวี่ยงนึกถึงคนเดียวคนแรกเลยพออ่านดีๆอ๋อนางร้ายไม่ใช่นางเอกอะไม่ใช่อะเนาะพอมาเจอเม้นนี้อุ๊ยอะไรหวาหรือว่าใช่อะเลือกยากละระหว่างไม่แน่ใจกับไบโพล่าฉันจะเป็นอะไรดี ดูแฮชแท็กแล้วจะรู้ว่าใคร ในเม้นมีทั้งออ่างรอเรือที่เพิ่งจะแต่งกับมอม้าเขาใหญ่ สามีไว้เรียกผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงเท่านั้นไหมอ่ะ ส่วนนางร้ายหน้าเหวี่ยงก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเขามีตำแหน่งนางเอกหน้าวีนไม่ใช่หรอ งง วางแผนเตรียมเที่ยวสงกรานต์ก่อน เดี๋ยวค่อยมาลอกการบ้านหัวหน้าห้องเอา แล้วก็อีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าวันนี้พูดเยอะไม่ได้เจ็บคอ แฮชแท็กนี้คือคำใบ้แน่ๆ เพราะสามล่าสุดน้องนางคนนี้พูดประโยคนี้เลย จุดจุดจุดแต่ทำไมไม่บอกว่าออกจากบ้านแฟนก็พอยังไม่แต่งไม่เท่ากับสามีนะ และอีกหลากหลายข้อความเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม สำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะใครคิดว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงนี่คือใครกัน ลองเข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ